สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อยมาทำพริกกะเกลือนะคะ ในนี้นะคะจะมีกระเทียมเนาะ กระเทียม พริกน้ำตาลปี๊บพี่อ้อยจะทำเป็นถ้วยเล็กๆนะคะก็เลยไม่ได้ใช้อะไรเยอะเนาะก็ใช้ประมาณนี้นะคะน้ำตาลปี๊บพี่อ้อยใช้แค่นิดเดียวนะคะ ขอตำกันเนาะไม่แน่ <laughs> ตัวน้ำตาลก็จะแข็งนะพี่อ้อยใช้เกลือนะคะไม่ถึงช้อนชานะคะ แต่เดี๋ยวถ้าไม่เค็มก็ค่อยเติมนะคะ อันนี้เป็นพริกกระเกลือสูตรโบราณนะคะ ที่บ้านพี่อ้อยชอบทานแบบนี้เนาะอาจจะจิ้มฝรั่งหรือว่าจะจิ้มอะไรที่เปรี้ยวๆนะคะ พี่อ้อยใช้พริกแดงจินดานะคะจะเผ็ดมาก ก็เลยไม่ใช้เยอะนะคะใช้แค่เม็ดเดียวเนาะ ถ้าสูตรนี้นะจิ้มฝรั่งพี่อ้อยจะบอกให้ว่า สุดยอด อร่อยมากๆนะคะ หลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจนะว่าเอ๊ะทำไมเป็นผลไม้จะมาจิ้มกับใส่กระเทียมทำไมไม่ใส่ได้ไหม ลองดูสิคะลองดูระหว่างใส่กระเทียมกับไม่ใส่กระเทียม ทำเองนะคะลองใส่ดูเนาะพี่อ้อยขอเติมน้ำนิดนึงนะคะเพราะว่าตัวน้ำตาลเขาข้นมาก ถ้าน้ำตาลเขา ตกผลึกแข็งๆแบบของพี่อ้อยแบบนี้เนาะต้อง เติมน้ำนะคะไม่เติมน้ำก็จะไม่ได้เลย แต่ถ้าเป็นน้ำตาลใหม่ๆนะคะได้อันนี้พี่อ้อยน้ำตาลซื้อมานานเนาะ ใส่อยู่ตู้เย็น มาดูกันว่าพี่อ้อยจะจิ้ม อะไร <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพี่อ้อยขอขยับกล้องนิดนึง พี่อ้อยชอบหนุน เวลาจะวางจานเนาะมันมีความรู้สึกว่าตั้งขึ้นมาแล้ว โอเค ไหว <laughs> มัมเลย อร่อยมาก พี่อ้อยจะไม่จิ้มก็ได้นะคะจริงๆแล้วอ่ะเป็นคนชอบทาน มะยมเปรี้ยวๆเนาะ ที่บ้านนะอยุธยานะคะจะมี ร้านส้มตำขาประจำเนาะแล้วหน้าร้านเขาเนี่ย เขาจะมีต้นมะยมอยู่หน้าร้าน พี่อ้อยก็ชอบนั่ง โต๊ะที่ ใกล้ๆต้นมะยม แล้วก็ ระหว่างรอส้มตำก็จะเด็ดทาน เจ้าของร้านเขาก็จะบอกเปรี้ยวอ่ะทานได้ยังไงบอกของชอบเนี่ยอร่อยนะคะ ทำทานดูนะคะ พริกกะเกลือมะยม สุดยอด ตัวนี้นะคะจะมีเค็มหวานนะคะแล้วก็จะหอมกระเทียมแล้วก็เผ็ดนิดๆนะคะ แต่ถ้าทำถ้วยใหญ่ หรือทำปริมาณเยอะๆนะคะก็เพิ่มสัดส่วนเอานะคะค่อยชิมดูเนาะเพราะว่าบางทีถ้าเราเติมอะไรเยอะไปทีเดียวอาจจะแหลมเกินไปก็ได้นะคะ ถ้าคนที่ทำขายนะคะเขาก็จะมีสัดส่วนสำหรับคนที่ทำขายเนาะเช่น เกลือ1ถุงต่อน้ำตาลปี๊บ1กิโลเกลือ1ถุงเนี่ยก็คือเกลือแค่100กรัมนะคะเป็นเกลือถุงเล็กเนาะอย่างที่พี่อ้อยใช้เนี่ยเป็นเกลือถุงใหญ่ไม่โอเคนะคะเดี๋ยวจะเยอะเกินไป เกลือ1ถุงต่อน้ำตาลปี๊บ1กิโลพริก ก็ใส่สักขีดหรือ2ขีดก็ได้ก็จะเผ็ด นะคะแล้วก็กระเทียมก็จะประมาณน้อยกว่าพริกนิดนึงนะคะ ลองทำดูนะคะทำทานดูหอมค่ะ จิ้มฝรั่งก็อร่อยจะจิ้มเป็นมะปรางอ่อนหรือจะเป็นมะยมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะที่เป็นของเปรี้ยวๆนะคะนี่ได้เลยนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้เนาะชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันนะคะ แล้วก็พี่อ้อยก็ฝากช่องหลานเหมือนเดิมนะคะช่องน้องซีเนาะก็ฝากไปเป็นกำลังใจให้น้องซีด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ